มีประกาศจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เขาไม่มีแล้วนะคุณแอสตราเซเนกาใครจะไปฉีดไม่มีนะวันนี้หมดแล้วนะครับเขาแจ้งมาประกาศอย่างนี้ให้ทราบก่อนเหลือแต่ซิโนแวคก็ใครที่อายุ หกสิบ ปีเนี่ยพร้อมที่จะฉีดซิโนแวคเนี่ยเรียนเชิญได้นะครับที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตรงนี้นำข่าวสารมาแจ้งให้ฟังแต่ผมมีข้อสงสัยนิดนึงว่าถ้าสมมุติเนี่ยคนที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วเนี่ยแล้วมาหมดกลางคันอย่างเงี้ยแล้วมีกำหนดว่าต้องฉีดเข็มที่สองไปเนี่ยจะทำอย่างไรจะทำอย่างไรคือจะต้องกลับไปฉีดซิโนแวคเข็มที่สองหรอหรือยังไงคือจริงๆมันมันไม่อยากไงฉีดแอสตราไปแล้วมันดีแล้วไงของดีแล้วเรื่องอะไรจะเอาของไม่ดีเข้าตัวมันมันไม่ make sense อ่ะมันไม่ยังมีใครทำไหมอ่ะคือจริงๆอ่ะผมไม่ได้ว่าโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเนี่ยบุคลากรคุณหมอเนี่ยคุณพยาบาลเนี่ยเขาสู้เต็มที่อยู่แล้วล่ะแต่คราวนี้เรื่องที่จะพูดเนี่ยคือระบบมันมันห่วยขนาดนี้ทำไมมันไม่ได้จัดการวางแผนคุณสั่งมาเนี่ยหนึ่งล้านโดสเนี่ยคุณต้องกักไว้ห้าแสนโดสแม้เผื่อเข็มที่สองเพราะฉะนั้นเราก็จะฉีดได้ประมาณห้าแสนคนถูกไหมคุณแต่นี่แบบสมมุติผมยกตัวอย่างมีหนึ่งล้านโดสแล้วคุณแม่งฉีดเข็มแรกหมดเลยเหรอหนึ่งล้านโดสหมดเลยไม่มีแล้วอย่างเงี้ยเหรอคือเราถามว่าเขาจะไปฉีดตรงไหนอะแล้วมันค้างค้างคาคาแล้วในนี้เขาประกาศว่ารอวัคซีนมาแล้วเดี๋ยวโรงพยาบาลจะแจ้งให้ทราบแล้วฉีดไปแล้วแล้วมันครบกำหนดฉีดเข็มสองแล้วถามว่าแล้ววัคซีนมันจะแบบฤทธิ์การแบบสร้างภูมิมันจะหมดไปไหมระหว่างรอเข็มสองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตนะแต่ผมไม่ได้โจมตีใครแต่คือที่ผมจะพูดคือระบบแม่งโคตรห่วยเลยห่วยแตกมากๆเลยกระทรวงสาธารณสุขแบบคือไม่ได้สนใจไม่รู้สี่รู้แปดมึงมีก็ฉีดไปสิมีอย่างไงก็ต้องฉีดอย่างนั้นอ่ะคือจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้นะเปิดเลยเปิดให้เอกชนนำเข้ามาเลยเราก็กินแค่ภาษีพอเก็บภาษีอย่างเดียวพอมึงเอามาเท่าไหร่อะไรยังไงภาษีก็จ่ายให้มันครบแค่นั้นเองคนน่ะเขาพร้อมสู้พร้อมจ่ายเพื่อชีวิตที่มันปกติสุขที่มันดีกว่าคือไม่ใช่แบบให้รออย่างสิ้นหวังอย่างเงี้ยให้รออย่างสิ้นหวังแล้วมันแบบมันจะต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะมันแบบมันพูดไม่ออกมันจุกในอกอ่ะทำมาหากินก็ลำบากระแวงก็ระแวงระวังก็ต้องระวังฉีดซิโนแวคเนี่ยก็ระวังกลัวตัวเองว่าแบบแม่งจะมีเอฟเฟกต์ไหมมี side effect ไหมคือไม่ฉีดกูก็กลัวติดชีวิตนี้แม่งเลือกอะไรไม่ได้เลยอะแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอะทำอะไรก็ไม่ได้จะต้องรอจริงๆอะเรื่องระบบราชการมันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่บางทีมันต้องประยุกต์ adapt ให้มันแบบเฮ้ยให้เพื่อความรวดเร็วนู่นนี่นั่นไม่ใช่แบบราชการแม่งรอรอสามเดือนกูก็ต้องรออย่างเงี้ยถามว่ารอระหว่างสามเดือนที่รอเนี่ยมันจะติดอีกแค่ไหนตรงนี้ฝากให้คิดหน่อยแต่ก็ใครอยากจะฉีดซิโนแวคก็เรียนเชิญครับโรงพยาบาลเขาเปิดให้ฉีดอยู่ตอนนี้แต่ถ้าแอสตราเซเนกาหมดนะครับปิดปิด
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว